สวัสดีครับ ผม Mee Weekend Studio วันนี้มีเรื่องราวเก่าๆจะมาเล่าให้ฟังกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องสมัยตอนผมยังเด็กอยู่ครับ ตอนสมัยเด็กๆนั้นผมเกิดแล้วก็โตอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ตอนช่วงที่เรียนอนุบาลประถมมัธยมก็ เคยอาศัยอยู่ในตัวเมืองนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับถนนที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลจิตเวชและสามารถเดินทางต่อไปจนถึงสนามกีฬากลางประจำจังหวัด บ้านที่ผมเคยอาศัยอยู่นั้น เป็นอาคารพาณิชย์ที่อยู่ติดกับริมถนน ตามแบบฉบับของอาคารพาณิชย์ก็จะมีตั้งแต่คนที่อยู่อาศัยทั่วไปไปจนถึง คนที่เปิดร้านขายของเล็กน้อย ใครมีเงินมากหน่อยก็จะซื้อทีเดียวสองคูหาเลยนะครับ หรือไม่ก็ถึงขั้นสี่คูหาเลยก็มี แต่ถ้าเป็นคนมีฐานะปานกลางก็จะซื้ออาคารพาณิชย์แบบหนึ่งคูหาเพื่ออยู่อาศัยหรือประกอบกิจการอื่นๆ ตัวอาคารพาณิชย์หรือที่บางคนเรียกสั้นๆว่าตึกแถวนั้นก็จะมี ลักษณะที่คล้ายๆกันก็คือทุกๆคูหาจะมีประตูหน้าบ้านที่เป็นประตูสไลด์ที่เป็นประตูเหล็ก สไลด์จากด้านซ้ายไปขวาแล้วก็เอามาประกบกันอยู่ตรงกลางครับ ส่วนตัวอาคารพาณิชย์นั้นก็จะมีชั้นอยู่ประมาณสามชั้นครึ่ง บางบ้านนั้นก็ต่อเติมจนกลายเป็นสี่ชั้นครับ เพราะว่าชั้นที่สองของตัวตึกนั้นจะมีลักษณะที่เรียกว่าชั้นลอยหรือครึ่งชั้นนั่นเองครับ ถ้าใครเคยอยู่อาศัยในตึกอาคารพาณิชย์ในสมัยก่อนเมื่อสัก สามถึงสี่สิบ ปีก่อน ก็จะนึกภาพนี้ออกได้ไม่ยากครับ ส่วนภายในของตัวอาคารพาณิชย์เมื่อซื้อเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของบ้านแล้วแล้วก็ จะมีการกั้นห้องต่างๆแล้วแต่ใครจะต่อเติมแบบไหนนะครับ ส่วน ห้องนอนของบ้านผมนั้นจะอยู่ชั้นสามของตัวตึกครับ ส่วนชั้นสี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นด่านฟ้าซึ่งทุกๆท่านก็เอาไว้ตากผ้านั่นเองครับ ด้วยความที่ครอบครัวผมเป็นครอบครัวเล็กนะครับ มีกันอยู่แค่สามคน จึงมีห้องนอนแค่สองห้องครับ นั่นก็คือห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ผม แล้วก็ห้องของตัวผมเองนะ ในยุคแรกๆนั้นนะครับ ที่เข้ามาอยู่เนี่ย เรายังไม่ได้ต่อเติมห้องน้ำที่ชั้นสามนะครับ จึงทำให้ทุกครั้งที่จะอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำมีความจำเป็นที่จะต้อง เดินลงบันไดจากชั้นสามไปที่ห้องน้ำที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งเท่านั้น ผมอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นเป็นเวลานานตั้งแต่เด็กๆ จึงทำให้ ผมนั้นคุ้นเคยทุกๆก้าวการเดินขึ้นลงบันได พอนึกถึงบ้านหลังนั้นก็ชวนให้นึกถึงชีวิตในวัยเด็กๆ ตอนสมัยเด็กนั้น ผมเป็นคนที่กลัวผีมากครับ กลัวความมืดแบบสุดๆกันไปเลย มาเริ่มหายอาการกลัวผีกลัวความมืดนี่ก็ตอนเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นแล้ว ที่หายจากความกลัวนั่นก็คือเกิดจากการฝึกฝนจิตใจตนเองนั่นเองครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆใช่ไหมครับว่าเด็กคนหนึ่งจะฝึกฝนอะไรเพื่อจะได้หายกลัวผีหรือกลัวความมืด เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นประมาณช่วงที่ขึ้นเรียนมัธยมต้นได้ใหม่ๆ ในเวลานั้นผมก็แยกห้องนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ห้องนอนของผมนั้นดันอยู่กลางตัวบ้าน ต่อจากห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ผมอีกทีหนึ่ง การที่มันอยู่กลางบ้านนั้นทำให้ห้องนอนที่มีหน้าต่างบานเกล็ด ก็ไม่สามารถมองทะลุออกไปถึงหน้าต่างด้านหลังบ้านได้ จึงทำให้แสงในยามค่ำคืนภายนอกที่จริงๆมีน้อยอยู่แล้วนั้น ไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาในห้องนอนผมได้เลย เมื่อไรก็ตามที่ปิดไฟจะมองเห็นแค่แสงสีเขียวๆของเครื่องปรับอากาศที่ห้อยสูงอยู่บนเพดานเท่านั้น ผมพยายามมองไปรอบๆกายแต่ก็มีแต่ความมืดสนิท ตั้งแต่แรกๆแล้วที่ย้ายมานอนคนเดียวจนถึงช่วงมัธยมต้นผมนี่นอนสยองขวัญอยู่ทุกคืน เพราะ ต้องอยู่ท่ามกลางความมืดคนเดียว แต่มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมลืมที่จะเร่งแอร์ให้เย็นซะก่อนที่จะปิดไฟนอน ทำให้อากาศในห้องค่อนข้างร้อนและประจวบเหมาะกับความกลัวจนขี้ขึ้นสมองกันเลย จึงทำให้ผมนั้นนอนห่มผ้าคลุมโปงตามเคย ความร้อนระอุจากลมหายใจใต้ผ้าห่มประกอบกับแอร์ที่ไม่ได้เร่งให้เย็นซะก่อนนั้นทำให้ผม นอนเหงื่อโซมกายจนแทบทนไม่ไหว พอเริ่มทนไม่ไหวขึ้นมาจริงๆก็เลยนึกในใจว่าตกลงเรากลัวอะไรกันแน่ มันมีตัวตนจริงๆหรือไม่สิ่งที่เรียกว่าผีวิญญาณ และถ้ามันมีตัวตนจริงทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมันเลย พอคิดได้เป็นเหตุเป็นผลอย่างนั้นแล้วจึงตัดสินใจอย่างเฉียบพลันครับว่าถ้าผีจะหลอกก็ให้มันมาหลอกตอนนี้เลยจะได้รู้กันไปเลยครับว่าผีมีจริงหรือไม่ แล้วก็ตัดสินใจลุกขึ้นเดินปุบปับไปเปิดสวิตช์ไฟและปรับแอร์ให้เย็นขึ้น หลังจากนั้นปิดสวิตช์ไฟแล้วเดินมืดๆกลับมานอนที่เดิมแบบไม่ห่มผ้า ในขณะที่แอร์นั้นพัดเป่าเอาความเย็นมาประทะร่างกาย จึงทำให้ได้ผ่อนคลายจากความร้อนแล้วก็ได้คิดต่อไปว่าหลังจากนี้เราจะต้องหายจากอาการกลัวผีให้จงได้ หลังจากวันนั้นมาผมก็เริ่มฝึกฝนตัวเองอย่างแน่วแน่ครับโดยการที่เดินไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนแบบไม่ต้องเปิดไฟ และเดินกลับมาแบบมืดๆนั่นเอง ผมจำได้ว่า มีคำของพระท่านหนึ่งสอนไว้ว่าถ้าเรามีสติครบถ้วน จะไม่มีสิ่งใดมาหลอกหลอนเราได้และอย่าเป็นคนมีจิตใจโลเล ให้เพ่งมองและพิจารณาใช้สติดูให้แน่ใจซะก่อนว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นมันคืออะไร ผมจึงได้ยึดถือคำสอนนั้นและปฏิบัติฝึกฝนตนเองซ้ำๆอยู่เป็นเวลาหลายสัปดาห์เลยทีเดียว จนสุดท้ายผมก็เลยเคยชินและไม่รู้สึกเกรงกลัวผีสางเทวดาอีกต่อไป แต่ในวันนี้นะครับเรื่องที่จะขอเล่าจริงๆนั้นเป็นเรื่องที่ผมยังเป็นเด็กอยู่มากๆครับ ในสมัยช่วงประถม ผมต้องรับผิดชอบตนเองโดยการตื่นประมาณตีห้าครึ่งเพื่อไปอาบน้ำแต่งตัว เตรียมตัวเพื่อจะมากินข้าวแล้วก็รอรถรับส่งไปโรงเรียน ในเวลาตีห้าครึ่งนั้นค่อนข้างมืดสนิทแต่ด้วยความที่ง่วงอย่างสุดขีดผมจะลืมความกลัวในช่วงเช้าไปเลยและจะเดินงัวเงียตามประสาเด็กเพื่อจะไปอาบน้ำแต่งตัว พอเปิดไฟเรียบร้อยทุกอย่างก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไปครับ มีอยู่วันหนึ่งครับผมก็ทำตามกิจวัตรประจำวันตามปกติ แต่ถ้าว่าง่วงมากจนลืมเปิดไฟก่อนที่จะเดินลงบันได จนเดินลงไปถึงประมาณชั้นลอยหรือที่เรียกว่าชั้นสองนั่นเองเพิ่งจะรู้ตัวครับว่าลืมเปิดไฟ แต่ก็ทำไงได้ครับก็เลยตัดสินใจเดินต่อไปจนสุดทางเพราะคิดว่าอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงชั้นหนึ่งแล้ว และแล้วพอเดินก้าวเข้าสู่บันไดช่วงสุดท้ายก่อนจะลงถึงชั้นหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันสำหรับเด็กคนหนึ่งก็ได้เกิดขึ้นครับ พอก้าวลงบันไดได้แค่สี่ห้าขั้นผมรู้สึกเหมือนกับว่า มีอาการขี้ตาเปียกลืมตาไม่ขึ้น และแล้วก็พยายามที่จะขยี้ตาครับเพื่อจะลืมตาตามปกติ แต่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือยิ่งขยี้ตาเท่าไหร่แทนที่จะหายกลับกลายเป็นว่า ผมไม่สามารถลืมตาได้ หนังตานั้นหนักมาก ผมยังพยายามที่จะขยี้ตาต่อไปและเดินให้ช้าลงเพราะกลัวว่าผมจะตกบันได ยิ่งพยายามที่จะขยี้ตามากก็เหมือนมีคนเอามือมาปิดตาไว้ไม่ให้ลืมตาได้นั่นเองครับ ตอนนั้นถึงจะเด็กอยู่มากแต่ก็รู้ตัวทันทีครับว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างผิดปกติอย่างมากใจหนึ่งก็เริ่มกลัวอย่างมากครับแต่อีกใจหนึ่งก็ต้องตั้งสติเพราะรู้ตัวว่ากำลังจะตกบันได ผมจึงรีบคว้าราวบันไดไว้ทันทีครับเพราะรู้ว่าถ้าเดินต่อไปน่าจะต้องเจ็บตัวอย่างแน่นอนและทันทีที่มือนั้น คว้าราวบันไดไว้ได้อย่างมั่นคงตาทั้งสองข้างของผมก็ปิดสนิทแบบที่เรียกว่าเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งทางหนังตาให้เปิดออกจากกันก็เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปและนั่นก็เป็นจุดที่ผมเริ่มจะคิดว่าผมจะต้องแหกปากร้องเพื่อขอความช่วยเหลือก่อนที่ผมจะแหกปากร้องลั่นบ้าน อยู่ดีๆคุณพ่อของผมก็เดินออกมาจากห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งพอดีและยังได้ยินเสียงปิดสวิตช์ไฟห้องน้ำดังแป๊ก ทันใดนั้นอาการที่ตาปิดสนิทก็หายไปอย่างน่าประหลาดใจ ผมเอง เรียกคุณพ่อผมซึ่งแกก็ขานตอบรับตามปกติด้วยความที่กลัวจะเตรียมตัวไปโรงเรียนไม่ทันก็เลยรีบไปอาบน้ำแต่งตัวไม่ได้คิดอะไรต่อครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง นาทีนั้น ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง จนโตขึ้นมาจึงได้ทราบว่าผมนั้นโดนผีหลอก